อาจารย์สกีนี่คุณต้องการให้ชดใช้ยังไงเหรอ
คิดเอาเองสิ
ไม่งั้นให้คุณเป็นพระเอกในเรื่องฉันดีกว่า คราวก่อนพูดถึงเรื่องนี้คุณยังไม่ตอบตกลงรังเกียจที่ไม่ใช่พระเอกใช่ไหมพูดจริงๆนะฉันจะวาดให้คุณหล่อแบบฉ่ำๆเลยถ้าคุณมีท่าทางอะไรที่อยากจะ challenge ส่งมาให้ฉันได้หมดเลยฉันทำแทนคุณได้นะ
ถ้าอยากทำอะไรและทำได้หมดทุกอย่างแล้วก็ ผมอาจจะไม่ชอบเรื่องเล่นสกีขนาดนี้หรอก
ชอบแบบท้าทายเหรอ อาจารย์นี่คุณราศีธนูใช่ไหม
ตอนบ่ายวันนี้ไม่ฝึกแล้ว คุณกลับไปเปลี่ยนชุด ผมจะพาคุณลงเขาไปซื้อรองเท้า
เรื่องที่ทำไม่ได้ เรื่องที่ในการ์ตูนก็ทำไม่ได้
กินก่อนค่อยวาดเร็วเข้า ฉันสังเกตว่าตั้งแต่เธอมาที่นี่เธอกินอะไรไม่มีข้อจำกัดเลยสักนิดกินหมดทุกอย่างเลย
ช่วยไม่ได้นี่นะเธอไม่รู้หรอก2-3 วันนี้ฉันใช้พลังงานเยอะมากก็เลยกินจุเมื่อวานฟังก์ชันนับก้าวใน WeChat ปาเข้าไป29,000
ว้าวเก่งขนาดนี้เชียว เธอระวังหน่อยนะไม่ใช่ว่าเธอไม่กลับนานเฉิงสักหน่อยเธอเนี่ยพอตอนสุดท้ายก็อย่ามาหมดแรงบันดาลใจแถมยังอ้วนฉุขึ้นเป็นกอง
เจียงหนานเฟิงฉันบอกเธอตั้งกี่รอบแล้วอย่าพูดจาทำร้ายจิตใจคนขนาดนี้อันนี้ไม่ได้เรียกว่าอ้วนอันนี้แค่บวมเฉยๆ
อย่างเธอเนี่ยนะบวมก็เห็นเห็นอยู่
อ๋อ
ฉันว่าฉันเจอผีแล้วล่ะ
มีอะไรอ่ะ
อย่าหันไป อย่าขยับ
ทำไมเหรอทำไม
อูม่านม่าน
อูมั่นเข้ามาอยู่นี่ได้ยังไง
นั่นสิเขามาอยู่นี่ได้ยังไง สะกดรอยตามเธอเหรอ อยากจะฆ่าคนปิดปากแล้วฮุบนามปากกาเธอเหรอแล้วผู้ชายนั่นเป็นใครกันนะแค่ดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนดิบดีอะไรเป็นนักฆ่าที่หวังเหลาหูส่งมาสินะ เธอดูข้างนอกสินี่หิมะและน้ำแข็งปกคลุมไปทั่วถ้าเกิดอุบัติเหตุจากการเล่นสกีก็สมเหตุสมผลใช่หรือเปล่าล่ะ
เธอดูซีรีส์สงครามธุรกิจเยอะไปแล้วนะ
ยิ้มหน่อยสิสงครามธุรกิจของจริงยังสู้ที่ฉันว่านี่ไม่ได้เลย
เธอถามใครเหรอ
เฮ้ยเมื่อลังเลตัดสินใจไม่ได้ลองถามคนในพื้นที่ดู
ผมลองสืบดูแล้ว ดูเหมือนเขาจะเป็นนักเขียนหรือว่านักวาดการ์ตูนอะไรนี่แหละ เอาเป็นว่ามาเก็บรวบรวมข้อมูลการเล่นสกี ยังไปสัมภาษณ์เพื่อนๆนักสกีด้วย
เขามา หาแนวเรื่องของการ์ตูน
แนวเรื่องอะไร สกีเหรอ
ที่นี่นอกจากสกียังจะมีอะไรอีกได้อะฉันก็บอกเธอแล้วว่ายายผู้หญิงคนนี้แปลกๆ เธอดูตอนนั้นพอเธอเกิดเรื่องเขาก็ขึ้นตำแหน่งเป็นอาจารย์ตัวปลอมทันทีเลย ตอนนี้การ์ตูนของเธอเพิ่งมีเขาลางเขาก็ตามมาอีก ไม่แน่ว่าเขาก็คือ spy ที่หวังเหลาหูสอดแทรกมาให้อยู่รอบๆตัวเธอตั้งแต่แรกยีบ้านี่นะ
ทำไมฉันถึงรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ อูมั่นม่านไฟแรงมาตลอด ออกมาเที่ยวแล้วก็ถือโอกาสเก็บบรรยากาศ เหมือนเป็นเรื่องที่เขาจะทำอยู่แล้ว
มีเรื่องบังเอิญเยอะแบบนี้ที่ไหนกัน ฉันช่วยถามเขาให้นะ
นี่ เธอจะถามอะไร จะให้เขาอย่าวาดแนวนี้หรือไง เธอต้องเข้าใจด้วยนะ ตอนนี้คนที่มีข้อตกลงห้ามแข่งขันคือฉันไม่ใช่เขาสักหน่อย
ฉันว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กดีเกินไปแล้วก็รักษากฎมาตลอด เพราะงั้นอยู่ข้างนอกถึงได้ถูกคนอื่นเขารังแกทุกวี่วันน่ะชิ